โรงเรียนเนี่ยสามารถนำเด็กนะครับที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยกลายเป็นคนเก่งคนดีได้
เรียนสนุกมากอาจารย์เขาจะแบบมีความ entertain ให้นักเรียนเขาแบบมีความตั้งใจที่อยากจะเรียน
ที่ว่าเราได้เรียนที่เราอยากจะเรียนครับ แล้วก็เราได้ปฏิบัติงานจริงครับ
สายสามัญเราจะเรียนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ชีวเคมีต่างๆ มากมายเนี่ยแต่ในทางด้านวิชาชีพเนี่ยเราจะเรียนเจาะเฉพาะด้านไปเลย เช่น อย่างผมสอนเรื่อง programming นะครับ ก็เด็กส่วนใหญ่ก็จะได้รับการถ่ายทอดเรื่องการเขียนโปรแกรมไปเลย ไม่ว่าจะเป็นการเขียนเว็บไซต์ การเขียนแอปพลิเคชัน การออกแบบระบบ Database ต่างๆ เด็กก็จะได้สัมผัสโดยตรง และก็ได้สัมผัสจริงนะครับ เขาก็เลยรู้สึกว่ามีความสุข แล้วก็อยากที่จะเรียนกับมัน
เน้นอยากจะให้เด็กเนี่ยนอกจากจะเรียนแบบท่องจำแล้วเนี่ยค่ะอยากจะกระตุ้นให้เด็กเขามีโอกาสได้คิดได้เรียนแล้วก็นำไปใช้อย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นในทางสังคมอย่างเงี้ยเนาะให้เด็กเนี่ยเขาสามารถนำหลักวิชาอย่างเงี้ยค่ะไปคิดหรือว่าไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งครับตอนแรกก็เป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดกล้าทำก็ อาจารย์ก็ฝึกฝนมาเรื่อยๆก็ทำให้เราสามารถกล้าพูดกล้าทำกล้าปฏิบัติออกครับ
เขาก็ส่งเสริมให้นักศึกษาทุกคนปฏิบัติงานจริงครับ แล้วก็เขาสนใจนักศึกษาด้วยครับ ติดตามนักศึกษามาโดยตลอดครับ
คือเด็กหนึ่งคนเนี่ยต้องสามารถทำงานเองได้ นะครับ เด็กได้แสดงศักยภาพให้ สถานประกอบการเห็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เด็กที่ฝึกงานจบแล้วนะครับ หรือจบที่วิทยาลัยแล้วนะครับ เรียนจบแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะทำงานในที่เขาฝึกงานนะครับ ซึ่งเขาก็ จะรับนะครับนักศึกษาที่เขาเรียกว่ามีความสามารถนะครับในการปฏิบัติงานจริง
ได้มากเลยครับ ตอนไปฝึกงานได้ความรู้เยอะเราสามารถแบบกล้าทำในงานจริง กล้ารับกล้าพูดกับลูกค้าอย่างเงี้ยครับกล้าตอบคำถามครับ
แต่ที่นี่จะสอนให้เราทำงานจริง รู้จักอุปกรณ์ รู้จักทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับสายงานของเราอะค่ะ
ก็เหมือนกับสโลแกนนะคะ Give me a hook not a fish ก็คือให้ปลาฉันหนึ่งตัว ฉันมีปลากินแค่หนึ่งวัน สอนให้ฉันหาปลา ฉันมีปลากินตลอดไป นั่นก็คือว่า
สร้างกระบวนการในการทำงานให้กับเราได้เอง สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆ นานาใช่
ครับก็เป็นเหมือนการติดอาวุธทางปัญญานะครับ คือช่วยเสริมสร้างให้เราแบบว่า จบไปเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเลยว่าเราไม่มีงานทำเพียงแค่เราใช้ความรู้ทักษะที่เราเรียนมาเนี่ยในการนำไปใช้ในการที่ทำงานได้ครับ
สิ่งพวกนี้ทำให้เขาไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าไปอยู่ในสถานประกอบการ และทำให้เขาได้เงินเดือนที่สูงขึ้น
เป็นคนดีไม่ต้องอายใคร
ในส่วนของวิชาพื้นฐานสามัญทั่วไปเราก็มีความแข็งแกร่งในด้านของภาษา ซึ่งอาจารย์ที่อยู่ที่เราเนี่ยนะคะก็มีทั้งจีนญี่ปุ่นอังกฤษ สเปนนะคะ แล้วก็ เป็นอาจารย์ชาวต่างชาติด้วย
In my tourism classes, I'm teaching conversations, basic conversations. For instance, at a bank, cashing a check, getting traveler's check, at a hotel, making reservations and problems in the room, ordering meals, different situations for different occasions.
เพราะว่าเข้ามาเรียนจริงอาจจะแบบ เข้ามาบันทึกบัญชีก็เป็นภาษาอังกฤษอะค่ะจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งเล่มเงี้ยค่ะตอนแรกเราอาจจะแบบมันเป็นคำศัพท์เฉพาะใช่ไหมคะแล้วบางทีเราไม่รู้อะค่ะบางคำ แต่พอตอนนี้เรียนไปมันก็ไม่มีอุปสรรคแล้วค่ะจำได้หมด
The advantages for study English, or if you can speak English or understand English, you get the much more, I think it's like profit, because if you go for like looking for a job or you want to do something, you get better than another person.
Because Thailand is part of the ASEAN, the students have the opportunity to move to work to other places. If they don't have the ability to speak in English, they won't have many opportunities.
อย่างด้านของการเรียนภาษานะคะ ก็จะฝึกให้นักศึกษาได้พูด ได้สนทนาโต้ตอบกันในสถานการณ์จริงๆ แล้วก็จะมีพวก guest speaker ต่างๆ จาก นอกสถาบันนะคะ เป็นชาวญี่ปุ่น เป็นชาวต่างชาติเข้ามามี จัดกิจกรรมในโรงเรียนของเราด้วยค่ะ
ไม่ยากเลย เพราะว่า น่ามีประสบการณ์ในการสอนคืออยู่ประเทศจีนเนี่ยจะสอนเพื่อนเสมอ พื้นฐานทั่วไปแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนใหญ่น่าจะเน้นในการใช้ในชีวิตประจำวันทั้งนั้นค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างก็คือว่าเด็กที่นี่เนาะเขาจะค่อนข้างจะกล้าแสดงความคิดเห็น แล้วก็ตั้งคำถามเนี่ยค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเราไม่ควรจะให้เด็กเขาท่องจำอย่างเดียวเนี่ยค่ะ ควรจะเปิดโอกาสให้เขาได้คิดใช้จินตนาการอย่างเงี้ยค่ะ รู้จักการคิดวิเคราะห์ตั้งคำถาม แล้วก็หาเหตุผลอย่างเป็นระบบค่ะ
PAYAP เทคโนเนี่ยเปลี่ยนหนูได้เยอะมากเลยค่ะ คือจะเป็นคนที่กล้าแสดงออกมากขึ้นเนาะ เมื่อก่อนอาจจะมีคนช่วย มีอาจารย์ มีอะไรเขาช่วยผลักดัน แต่พอมาอยู่ที่นี่คือทำเองเป็นทุกอย่าง มีความมั่นใจ มีความพร้อม เต็มที่กับการเรียนที่นี่มาก แล้วก็อาจารย์เขาก็สอนได้เข้าใจ แล้วก็อาจารย์ก็น่ารักดีค่ะ
ที่นี่เราไม่ได้มุ่งเน้นให้นักศึกษาเรียนเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เรามุ่งเน้นให้นักศึกษาเนี่ยมีความกล้าแสดงออก ซึ่งเราจะมีกิจกรรมนะครับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Happy Day Sport Day นะครับ ซึ่งกิจกรรมพวกนี้นะครับจะฝึกฝนให้นักศึกษาเนี่ยนะครับกล้าแสดงออกแล้วก็ฝึกวางแผนทำงานร่วมกับผู้อื่นได้
เราอยู่ร่วมกัน แล้วก็ทำงานด้วยกัน การปฏิบัติโดยรู้รักสามัคคีครับ ไม่เอาเปรียบกัน แล้วก็ช่วยกันทำงานครับ
ใช่ คือแบบเหมือนประมาณว่าวิทยาลัยที่นี่อ่ะจะให้แบบประมาณว่าเราอยู่กันเป็นครอบครัว
ให้ความสุขอะอยู่กันแบบครอบครัว
ใช่อยู่กันเป็นพี่เป็นน้องอย่างเงี้ยค่ะ แบบน้องอาจจะเรียนไม่เก่ง แต่เพื่อนน้องอ่ะอาจจะเรียนเก่ง เขาอ่ะก็จะช่วยกัน เขาจะไม่มีการแข่งขันกันเรียนนะคะ
ถามรุ่นพี่ก็ได้
ถามรุ่นพี่ก็ได้ค่ะ เพราะว่า รุ่นพี่ส่วนมากจะเป็นผู้นำ ในด้านกิจกรรมการทำงาน
ก็ให้ความช่วยเหลือน้องๆทุกเรื่อง
ใช่ค่ะ
ทำงานกับเพื่อนหรือว่ากับอาจารย์เวลาไม่เข้าใจเงี้ยค่ะก็ยกมือถามแล้วก็เราเดินเข้าไปจี้เป็นรายกลุ่มหรือรายคนก็จะมีบรรยากาศความเป็นกันเองเด็กจะรู้สึกกล้าถามเวลาเด็กไม่เข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นเหมือนแรงผลักดันนะคะ ให้นักศึกษาเขาเนี่ยมีความตั้งใจมากขึ้น ให้เป็นคนดีก็คือเป็นคนดีแล้วจะเก่งเองอะค่ะหนึ่งเลยก็คือการฝึกฝนตนเองอยู่เสมอสองก็คือมีความรับผิดชอบสามก็คือมีความขยันหมั่นเพียรต่อหน้าที่ที่รับผิดชอบเลยอะค่ะ
นอกเหนือไปจากการเรียนมีความรู้แล้วอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่สำคัญไปกว่าความรู้ก็คือเรื่องของ ทักษะการใช้ชีวิตแล้วก็ช่วงเวลาเนี้ยค่ะที่เป็นช่วงเวลาที่เรามีโอกาสได้เรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างเงี้ยค่ะไม่จำเป็นจะต้องนั่งท่องจำในห้องเรียนให้อาจารย์สอนสอนสอนแล้วก็จำแล้วก็สอบแล้วก็จบกันไปอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็อยากให้เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรียนรู้เพื่อนๆเรียนรู้คนรอบข้างเพื่อที่สักวันหนึ่งเนี่ยค่ะเราก็จะได้สามารถนำไปใช้ชีวิตของเราได้โรงเรียนอาชีวะก็ถือว่าเป็นการศึกษาที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขกับการเรียนได้ค่ะ
ทางด้านวิทยาลัยนะคะเราก็มีความพร้อมนะคะในด้านแรกเนี่ยด้านบุคลากรนะคะทางอาจารย์สอนเนี่ยเราก็มีทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิแล้วก็พร้อมที่จะผลักดันนักศึกษาเนี่ยให้ก้าวออกสู่อนาคตได้นะคะแล้วก็เราก็จะมีโครงการนะคะให้นักศึกษาคนไหนสนใจที่จะไปศึกษาต่อต่างประเทศนะคะก็สามารถที่จะถ้านักศึกษามีความพร้อมอย่างเงี้ยค่ะทางวิทยาลัยก็ผลักดันนะคะให้นักศึกษาไปศึกษาต่อต่างประเทศค่ะ
大家好，如果大家想在这里读书，我们非常欢迎您。希望大家相信我们。
こんにちは皆さん。ここに勉強する後、どこでも働きます。この学校で勉強しなさい。
The school is not only giving you knowledge, but the skills that you need in your life to face the real world.
มาเถอะมาสร้างสรรค์ทำความดี เป็นคนดีไม่ต้องอายใคร เป็นคนดีแล้วเธอจะเก่งเอง